คนแรกครับคังโป้ยคังโป้ยนี่เป็นน้องที่ออฟฟิศผมนะครับก็จริงๆเขาเล่นละครเวทีนะฮะแล้วเขาก็ไปอินเดียมามีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังจะเป็นยังไง ผมก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะผมดูซ้อมแล้ว ก็ก็แล้วแต่มันนะนะโอเคขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคังโป้ยครับ
โยโย่โย่ โอ้ยตื่นเต้นชิบหาย แนะนำตัวอีกทีนะครับ ผมชื่อคังโป้ยนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปเรื่องอินเดียนะครับ ผมได้มาขึ้นคนแรก ตอนแรกผมไม่ได้ขึ้นคนแรกครับ ผมขึ้นหลังๆเลยนะครับ แต่ว่าทีมงานเนี่ยเขาก็ประชุมกัน ไม่มี comedian คนไหนเขาอยากขึ้นคนแรกหรอกครับ ไม่มีครับ พี่แก๊ปเขาก็โทรไปหาพี่ยูพี่ยูเอาไงดี จะให้ใครขึ้นคนแรก พี่ยูแม่งก็คิดแป๊บหนึ่ง ไอ้ค้างก็แล้วกันมันดีดดี ผมก็โอเค ผมขึ้นคนแรกก็ได้ ทีนี้ผมก็ต้องมาหาข้อดีข้อเสียแล้วว่า การขึ้นคนแรกเนี่ย แม่งมีจุดดียังไง ผมจะได้มีกำลังใจในการเล่นคนแรก ผมก็คิด เฮ้ย ขึ้นคนแรกแม่งมีข้อดีเหมือนกันครับ ข้อดีของการขึ้นคนแรกคืออะไร ขึ้นคนแรกเนี่ย ถ้าเกิดคุณเล่นฮา คนที่สองลำบาก คุณไม่ต้องซีเรียส คนที่สองแม่งต้องคิดแล้วว่าแม่งต้องเล่นให้ฮาเท่ากู หรือว่าฮามากกว่า แต่ถ้าเกิดผมเล่นไม่ดี ผมเล่นไม่ฮา ไม่สนใจ คนที่ลำบากคือใครครับ คนถัดไปอีก คนถัดไปแม่งก็ต้องคิดแล้วว่าไอ้เหี้ยกูจะทำไงให้กราฟแม่งขึ้น เพราะฉะนั้นผมไม่สนใจ คุณซื้อบัตรกันมา สองร้อยห้าสิบ บาท comedian มี ห้า คน ตก comedian คนละ ห้าสิบ บาท ผมไม่เอา ห้าสิบ ผมขอ สิบห้า บาทพอ พอผมเล่น สิบห้า นาที คนสุดท้ายเขาปิดเขาเล่น สี่สิบห้า นาที ก็หนึ่งร้อยบาทไป ผมขอ สิบห้า บาท เมื่อกี้ขำแม่แหกกูได้แล้ว หนึ่ง บาท อันนี้กูได้แล้วนะ กูสบายใจแล้ว อ่ะ ตอนนี้ โอเค ใครเคยไปอินเดียบ้างครับ มีครับ ในที่นี้ มีครับ เคยไปอินเดีย มีนะครับมีมี
นี่นี่นี่มีฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีฝั่งนี้
ใครเคยไปอินเดียเกินสองอาทิตย์ไหมฮะ สองอาทิตย์
ไม่มีไม่มี
มีผมยกอยู่คนเดียว เท่ปะ
เฉยเฉย
เท่เว้ย แม่งต้องเท่ มึงต้องช่วยกู
อ๋อเท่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 
เท่ ความรู้สึกผมแม่งคือไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครทำ แม่งไม่ค่อยมีใครทำ ผมแม่งไปเลยครับ เพื่อนผมแม่งชวนปุ๊บ อีกครึ่งชั่วโมงผมตอบผมไป ไปอินเดีย สองอาทิตย์ แม่งบอก budget กลมๆมา สี่หมื่น โอเค กูไป เหตุผลที่สอง ทำไมถึงอยากไปอินเดีย เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยผมเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งครับ แต่ว่า มันไปกับทัวร์ คุณก็รู้กันอยู่ว่าการที่มันไปเที่ยวกับทัวร์ อรรถรสความเป็น the real India เนี่ยแม่งไม่ได้ใช่ไหมคือผมอยากเห็นแบบคนแม่งขี้ข้างทาง เห็นวัวแม่งกินกองขยะ มีกลิ่นแขกอะไร ผมไม่ได้เห็น ผมนั่งแต่รถทัวร์ ผมอยากมาลอง ผมก็เลยมา และเหตุผลสุดท้ายครับ ผมอะอยากรู้สึกว่าตัวเรานั้นเป็นเพียงฝุ่นผง ไปลดอัตราตัวเอง ไปเจอกับธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ไปเจอภูเขาลูกใหญ่ๆ แล้วแบบข้านี่ตัวเล็กจิ๋วข้านี่ฝุ่นผงในจักรวาล ไปลดอัตราเป็นไง แค่เริ่มต้นก็หน้าหน้าหมันไส้แล้วนะฮะ ผมก็ไปแต่ก่อนไปเราก็ต้องทำประกันนะ ผมบอกเลยถ้าเกิดคุณจะไปประเทศอินเดีย คุณต้องทำประกันเดินทาง อันนี้บังคับ ราคาไม่แพงผมทำไป หกร้อยเก้าสิบ ครอบคลุม สอง อาทิตย์ ครอบคลุมอะไรบ้าง เจ็บป่วย รักษาพยาบาล อุบัติเหตุ เลื่อนไฟจนกระทั่งตาย ถ้าเกิดผมตาย ผมได้ สอง ล้านบาท ผมก็ลงชื่อเลย ลงชื่อว่าใครจะรับมรดกต่อจากผม ผมก็เขียนชื่อแม่ ก่อนไป ผมก็ไลน์ไปหาแม่เลยครับว่าแม่นี่ทำประกันเอาไว้นะ ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะได้มีเรื่องไปคงไปเคลมกันได้ แม่ผมก็ตอบมาคำหนึ่งน้ำตาผมไหลเลยครับ อยากใช้สิทธิ์จัง พอรู้ว่าได้สองล้าน อยากใช้สิทธิ์ โอเค นี่คือแม่ของผม ก็ถึงวันไป ไปเช็คอินสุวรรณภูมิ แบกกระเป๋าไป เอาชั่งน้ำหนัก เก้ากิโลเฮียตอนชั่งแม่งชั่งได้เจ็ดกิโล แม่งมาจากไหนสองกิโล เปิดกระเป๋ามา surprise motherfucker แม่งต้องใช้คำนี้เลย แม่ผมครับ จัดของมาให้เพิ่มโดยที่ไม่บอก ผ้าขนหนู หมวก หมอนรองคอ เสื้อกันหนาว ช้อนส้อม หนังยางถุงพลาสติก เนื้อแดดเดียวหนึ่งกิโล คือกลัวกินอาหารที่นู่นไม่ได้ พกเนื้อแดดเดียวมาให้ลูกหนึ่งกิโล โอเค กู ในเมื่อมันเป็นความรักของแม่สองกิโลกูแบกได้กูพึบเข้ามาเก้ากิโลแล้ว โอเค ผมก็ไปเก้ากิโลมา เสร็จปุ๊บ พอไปถึงที่เดลีนะฮะ ผมก็ดูที่บอร์ด แม่งก็ขึ้น delay delay ที่เดลีนะอ่ะของจองนะฟิตโฟอ่าไหนไม่ work ไม่ work อันนี้ตัดไปไม่ work ไม่ work รอหนึ่งชั่วโมง เป็นเรื่องปกติ คุณไปอินเดียเครื่อง delay แม่งเรื่องปกติ เรื่องธรรมชาติ ผมก็โอเค รอไม่เป็นไร นั่งรอไปหนึ่งชั่วโมง ตื่นมา คนแม่งมุงเต็ม gate เลย ผมก็ เฮ้ย มุงอะไรกันวะ เดินเข้าไปถาม แม่งไม่ได้ delay หนึ่งชั่วโมงครับ แม่ง delay สามวัน สามวัน ชิบหาย ถาม เฮ้ยไกด์นู่นนี่นั่นทำไมถึง delay ขนาดนี้ bad weather ครับ คืออากาศไม่ดี เขาก็ไม่กล้าบิน ผมก็โอเค ทำเรื่องวางแผนใหม่ ผมก็เลยต้องนั่ง shuttle bus เพื่อไปลง Terminal สอง เพื่อที่จะไปซื้อไอตั๋วอันใหม่นะฮะ ผมก็นั่งรถ shuttle bus ผมก็นั่ง มีลุงนั่งข้างคนหนึ่ง มีคนแขกนั่งอีกห้าคน ยืนยืนห้าคนยืนเต็มเลย ผมก็ตอนนั้นน่ะสงสัยเฮ้ยทำไมเรามาอินเดียเราไม่ได้กินแขกเลยวะเออทีนี้รถแม่งก็เคลื่อนไปฟื้บพอรถเคลื่อน คนที่เขายืนอยู่เขาก็เอามือขึ้นมาจับอย่างนี้ฟึบเพลงของเนวาน่าแม่งก็ดังขึ้นแตวระดับดาดาวดาดาดา smell like Indian spirit ฟึมกูแบบโอ้ฟินนะฮะ นั่งอยู่ ลุงคนข้างผม ใส่เสื้อไทยแลนด์ ใส่เสื้อไทยแลนด์ มีตุกตุก มีช้าง มีต้มยำกุ้ง มีจาพนม แม่งรวมความเป็นไทยอยู่ในเสื้อตัวเดียวนะฮะ คือแม่งความเป็นไทยแบบที่ฝรั่งเขาจะนึกออกครับ แม่งรวมอยู่ในเสื้อตัวนี้ ขาดอย่างเดียว ขาดปางอุลตร้าแมน ถ้าอยู่ตรงกลางนี่แม่งใช่เลยนะฮะ ผมก็ไป ผมก็เฮ้ย สงสัยคนอินเดียนหรือเปล่า ถาม Are you Indian? ลุงแม่งหันมา เสียงหน้าดุดุ I'm not Indian. I'm Thai. But I have traveling India for three years. Welcome to Taj Mahal. เฮียอะไรเนี่ยเข้าใจป่ะแบบ What the fuck แล้วก็คุยไปคุยมาสะถามชื่อถามไปถามมาบอกชื่อไฟซัล ผมถามเอาชื่อไทยลุง ชื่อไพศาล แต่ว่าคนอินเดียเวลาเขาเรียกเขาจะต้องออกเสียงแบบสำเนียงไฟซัลอะไรมันจะมีลอลอลิงลอลิงเข้ามานะ ผมก็โอเค ลุงแม่งก็โม้ใหญ่เคยเป็นทหารไปรบที่เวียดนงเวียดนามอะไร แล้วสักพักเฮ้ยลุงแม่งเปิดกระเป๋ามา หยิบปืนมากระบอกหนึ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนปืนหลานเขาเป็นปืนเด็กเล่นเขาเรียกผม เค พี ชื่อผมเวลาผมไปไปต่างประเทศผมจะใช้ เค พี เพราะมันจำง่ายกว่า เค พี เค พี หยิบปืนมาให้ผม It's not a normally gun. It's a Indian gun. บรงบรงโอ้ Welcome to Taj Mahal กูแม่งไปเลยบรงสมองกูแม่งไปหมดเลยเฮียกูเจอใครวะเพื่อนแม่งถามเฮ้ยคุยกันอะไรกันอะกูบอกหนีไปหนีไปเพื่อนแม่งไปหลังจากนั้นก็ล่ำลากับลุง ผมแม่งก็ไปเลลาดัก ไปถึงแม่งสวยจริงๆคุณ คือสวยขนาดที่ว่าคุณหยิบกล้องไปถ่ายอ่ะพึบคุณลงได้เลยแบบคุณหยิบถ่ายโง่ๆคุณลง ไอ จี ได้หมดทุกรูปวิวแม่งสวยมากนะฮะผมก็โอเค ไปถึงเขาเรียกว่า Little Tibet ที่นี่เป็นแคว้นหนึ่งของอินเดียที่อยู่ตอนเหนือนะฮะ อากาศก็ดีนะฮะ คนที่นั่นหน้าตาไม่เหมือนคนอินเดียหน้าตาเหมือนคนทิเบต ไกด์ก็มารับไกด์ชื่อเทนซินนะฮะ ความซวยมันเริ่มมาที่วันแรกเลยครับ มื้อแรกที่ผมกินอาหารอินเดียมื้อแรกนะฮะ เป็นเป็นเหมือนเครื่องเทศนะฮะ เป็นแกง เป็นแกงแล้วก็มีแป้งนานนะฮะ ผมก็จิ้มกิน ก็กินอยู่นานนะฮะ อันนี้ไม่คิดว่า work work ว่ะเอ้ยดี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 โอเคกินอยู่นาน กินสักพักไอ้เชี่ยปวดขี้ว่ะแม่งมาว่ะของแม่งดีจริงเครื่องเทศแม่งดีจริงผมก็ไอ้เคยบอกไกด์ไกด์จอดจอดวัดจอดวัดจอดวัด ผมก็โอเคมาแล้วแม่งมาเพื่อนอีกคนแม่งก็มาเหมือนกันแม่งมาหนักเลยคือรู้คือเวลาที่คุณปวดขี้อ่ะคุณจะรู้เลยว่ามันเป็นเหลวหรือมันเป็นแข็ง คุณจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองของผมอะเหลว ผมเหลวผมก็โอเค เปิดไปห้องน้ำแม่งขนาดประมาณสองตารางเมตรนะฮะเป็นปูนสีด้านเป็นปูนเปื่อยสไตล์ loft ปูนเปื่อย แม่งเปื่อยข้างบน แม่งโล่งเลยเว้ยเห็นวิวเห็นแบบคือคนออกแบบแม่งคงกะให้กูแบบเออนั่งขี้อย่างสบายใจ แต่แม่งหนาวผมแม่งก็ซ่วมแม่งก็นั่งยองๆผมก็พยายามถอดโอ้เชี่ยแม่งหนาวนั่งปุ๊บลมแม่งพัดมาขมิบตูดไม่ได้ขี้อีก สักพักครับไหลวู้ห้าวินาทีไหลไม่หยุดวู้โอเคสบายตัว กลิ่นแม่งค่อยๆขึ้นมา กลิ่นแม่งจะว่าเหม็นก็ไม่ใช่คือมันเป็นกลิ่นที่ผสมเครื่องเทศไปแล้วอ่ะ คือมันมีความแบบแต่จะบอกว่าหอมมันก็ไม่เชิงผมก็แต่แม่งไม่ค่อยโอเค <laughs> มันก็ไม่ค่อยโอเคผมก็รอผมก็ภาวนาให้ลมแม่งพัดมาลมแม่งพัดมาวู้กลิ่นขี้แม่งไม่ไหลออกไปกูยังดมอยู่โอเคแล้วแม่งก็ทนไป นี่คือมาแล้วอาการแรกคืออาหารเป็นพิษหลังจากคืนนั้นก็คือกินกินเกลือแร่กินอะไรไปตัดภาพไปอีกวันหนึ่งผมไปที่คาดุงลาเลย ถนนนี้แม่งขึ้นชื่อว่าสูงที่สุดในโลกคุณ สูง หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟุตจากระดับน้ำทะเลสูงขนาดไหนให้คุณนึกเล่นๆว่าตึกใบหยกอะครับต่อกันในแนวตรงยี่สิบตึกขึ้นไปอะ สูงขนาดนั้น ผมก็โอเคไปถึงแม่งมีหลักกิโลภูเขาเป็นหิมะเป็นหนึ่งในเทือกเขาของหิมาลัยเป็นส่วนหนึ่งภูเขาหิมะมีหลักกิโลอันหนึ่ง you are on the top of the world คุณคือผู้พิชิตที่หานู่นนี่นั่นไป ผมก็เห็นคนลงไปเยอะผมก็เอาละขี้หนาวมากนะครับก่อนลงก็ไล่คาถาพุทธังรัตนานังสัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังเปิดประตูไปก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป อาการโรคแพ้ความสูงครับ High altitude sickness อันนี้บอกไว้เป็นความรู้ทางวิชาการ อาการก็คือมันจะจี๊ดที่สมองครับจี๊ดเหมือนไมเกรนครับเวลาเรากินอะไรที่มันเย็นมากๆแล้วแม่งจี๊ดไหลไปตามขาครับความรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าเย็นๆไหลผ่านกล้ามเนื้อวู วูครับวู เอาไงดีวะ มองหารถแล้วจะกลับไปขึ้นรถ แต่เดี๋ยวคนไม่รู้ว่ากูมาหยิบมือถือมา เซลฟี่ก็รูปหนึ่งแชะ ขึ้นไปบนรถ พิงกระจก ไก่แม่งเคาะป๊อกป๊อกป๊อก ทำไมไม่ลงไปชิลกับเพื่อนนะกู สภาพกูใครเห็นก็ว่าตาย สักพัก หยิบมือถือมาเช็ครูป ผมอะยืนถ่ายอย่างเงี้ย แม่งมีแขกคนหนึ่งยืนเยี่ยวและหันมายิ้มให้เงี้ย แล้วคือสภาพกูอะคือจะให้ลงไปถ่ายรอบแม่งไม่ไหวแล้วแล้วแม่งคือครั้งเดียวในชีวิตกูที่ไปอยู่ในจุดสูงสุดของโลกในถนนที่มนุษย์แม่งสร้างขึ้นไปได้แม่งมีแขกยืนยิ้มกับกูโอเคหลังจากนั้นลงมาเป็นไข้เลยครับทีนี้มีอะไรบ้างแพ้ความสูงเป็นไข้ขี้แตกสามโรคเฮียเพื่อนแม่งไปกันสี่คนแม่งออกกูหมดได้ไงวะแม่งเหมือนพระเจ้าแม่งแกล้งผมอะลูกเต๋าแม่งมีแม่งมีอ่าสามลูกสี่หน้าแม่งหยิบทอยออกมาออกคังโป้ยโอ้โหกูนอนป่วยเป็นไข้ตัวร้อนตอนดึกหนาวฮะหนาวแต่เป็นไข้ก็ต้องเช็ดตัวเอาผ้าทิชชู่เปียกมาเช็ดพอเช็ดเสร็จหายไข้หนาวใส่เสื้อผ้าใหม่เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวเป็นอย่างนี้อยู่ สามสี่ วันแม่งไม่รู้สึกเป็นไม่รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับเพื่อนในกลุ่มอะครับเพื่อนแม่งไปเที่ยวกันเราแม่งต้องนอนในห้องเพื่อนแม่งไปช้อปปิ้งกันเราแม่งรอในรถอาการนี้แม่งเกิดขึ้นแล้วแบบคือนอยนอยจนกระทั่งมันถึงวันที่ผมไปที่ปันกองเล็กนะฮะอ่ารูปขึ้นให้หน่อยครับปันกองเล็กโคตรสวยแม่งคือถ้าเกิดคุณไปที่เลลาดักคุณต้องมาที่นี่ไม่มาไม่ถ้าคุณไม่มาที่นี่เหมือนคุณมาไม่ถึงผมนั่งรถอยู่หกชั่วโมงครับเป็นทางลูกรังหกชั่วโมงผมนั่งอย่างเงี้ยนั่งแม่งเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตเลโทสเปกอะแต่กูร้องเพลงพี่เบิร์ดฉันมาทำอะไรที่ดีดังอึกอัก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 พอไปถึงอะความงดงามอะไรแม่งไม่มีความหมายกับผมเลยเว้ยผมแม่งนั่งมองแล้วแบบกูมาทำไมกูกูเสียเงินทั้งหมดเกือบครึ่งแสนมาที่นี่ทำไมวะคือพอเวลาคนเราป่วยแม่งแบบจิตใจแม่งไม่มีอะไรไม่อินอ่ะผมก็เข้าไปนั่งในบ้านเพื่อนก็มาเล่าให้เพื่อนฟังระบายเหมือนที่เมื่อกี้พูดอะเล่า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 เพื่อนแม่งก็พูดมาคำนึงมึงอยู่กับปัจจุบันดิวะโอเคอยู่กับปัจจุบันเพื่อนแม่งก็เดินไปมึงจะไปไหนกูจะไปอยู่ปัจจุบันของกูด้วยการถ่ายรูปแม่งก็เดินออกไปปล่อยผมนั่งเหงาคนเดียวผมก็นั่งเหงานั่งนอนเป็นผักหันไปหิวมีเนื้อทอดแม่อยู่หยิบมาแกะกินเหนียวหลายวันแล้วกินกินกิน เฮียร้องไห้ น้ำตาแม่งไหลแบบไหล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 โอ้โหแม่งเหมือนทุกอย่างแม่งอัดอั้นแล้วแม่งระเบิดระเบิดระเบิดเฮียร้องไห้ทำไมวะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าตัวเองร้องไห้ทำไมเว้ยก็นั่งร้อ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 งแล้วแม่งเหมือนอยู่ดีๆแม่งมีสายฟ้ามาตบหน้าแบบ แม่งเจอคำตอบว่าเราร้องไห้ทำไมอะ ไอตอนแรกที่แม่งบอกว่าแบบอยากตัวเล็กอยากลดอัตราอะไรแม่งไม่มีแม่งไม่จริงมึงแบบอัตรามึงเต็มตัวเลยเนี่ยมึงบ่นนู่นบ่นนี่ แต่สิ่งที่ทำให้ผมร้องไห้คืออะไรครับ แม่งเนื้อทอดนั้นแม่ทอดให้อ่ะ แม่งผมอิ่มเอิบอ่ะ คือความรักของแม่ที่แบบทำให้ผมกินอ่ะ คือถ้าผมกินอยู่ที่บ้านอ่ะผมไม่มีทางรู้สึก ลึกซึ้งกับเนื้อทอดชิ้นนี้เลยแต่ว่าผมพอผมว่าไปกินที่นั่นแล้วผมรู้สึกแบบเฮ้ยเชี่ย ขนาดที่เราแม่งอยากตัวเล็กอ่ะโลกของแม่เราแม่งใหญ่มากอ่ะเขาแบบเป็นห่วงเรามากผมแม่งกินไปร้องไห้ เนี่ยฮะเดี๋ยวภาพเนื้อทอดจะขึ้นให้คุณดู สภาพมันดูไม่ค่อยดีเหมือนขี้ไปนิดนึง แต่ผมผมผมพูดผมถ่ายไว้เลยเพราะแบบแม่งแม่งอยู่ในใจแม่งติดอยู่ในใจตอนนั้นแม่งก็ร้องไห้แบบ <laughs> กูอยากเอาเรื่องนี้มาเล่าใน stand-up comedy ลอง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  ออกไปคุยกับเพื่อนขอโทษเพื่อนเลยแบบกูขอโทษนะเว้ยที่แบบกูเคยงอแงนู่นนี่นั่นผ่านไปคืนนั้นผมแม่งก็นอนอากาศแม่งหนาวแบบศูนย์องศาแบบนอนชัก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 ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวออกไปเยี่ยวจะเยี่ยวเยี่ยวไม่ออกแม่งหนาวต้องเอาขวดมาฉี่ใส่ขวดตื่นมาตอนเช้า อาการแพ้ความสูงแม่งเป็นหนักขึ้นนะผมเดินไปแบบเดินเซไปหาไกด์ไกด์ขอถังออกซิเจนหน่อยได้ไหม ไกด์แม่งมองหน้าคือเรื่องใหญ่ครับการที่คุณจะได้ถังออกซิเจนมาดมที่อินเดียแม่งเรื่องใหญ่ เพราะว่าถ้าเกิดคุณได้รับแล้วอ่ะร่างกายคุณแม่งจะต้องการตลอดเวลาเว้ย ผมก็โอเคไกด์แม่งยังไม่ให้นะไกด์แม่งไปเอาเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดมาเป็นเป็นหนีบหนีบเวลาคุณไปโรงพยาบาลหนีบปุ๊บ หกสิบห้า แม่งหนีบเสร็จแม่งวิ่งออกไป หกสิบห้านี่แม่งเท่าไหร่วะ เฮ้ยมิ้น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 มามิ้นเอาของเพื่อนนิ้วเพื่อนมาลองปึ๊บเก้าสิบห้า เฮีย แต่มันแข็งแรงมันเล่นเวทเอาผู้หญิงตัวเล็กๆชื่อปอสีปอสีปอสีมึงลองปอสีนี่ปึ๊บหนึ่งร้อยแปดไอ้เฮีย เอาแล้วแม่งเล่นกูแล้วเฮียกูแบบตอนนั้นผมแม่งใจแม่งแบบเชี่ยกูจะตายปะเนี่ยเฮียกูตายแล้วไก่แม่งวิ่งขอบถังกูเลยกูเลยกูเลยกูแม่งหยิบออกซิเจนมาวาง เค พี เค พี where this mark where this mark ผมแม่งหยิบใส่ปึ๊บ ลมแม่งไม่ออก หันไปมองเฮียไก่แม่งเหยียบอยู่ สัตว์เทนซินเหยียบใส่ฮือฮือฮาฮือฮา เพื่อนผมเป็นห่วงฮะหกชั่วโมงอะที่ผมต้องนั่งรถลงไปอีกอะกลัวผมจะเป็นอะไรครับ ถามไกด์เฮ้ยมันมีทางที่เร็วกว่านี้ไหมวะ ไกด์บอกมีเฮลิคอปเตอร์ เชี่ย กูจะได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์วะเนี่ย โอเค ไกด์แพงไหม ไม่แพงฟรี เชี่ย ได้ขึ้นฟรี คือแม่งเป็นสวัสดิการของของแคว้นนั่นฮะ ของแคว้นเลลาดัก ถ้าเกิดคุณเจ็บป่วยหรืออะไรมา คุณได้ขึ้นฟรี ผมถามไกด์อย่างผมเนี่ย ถือว่าฉุกเฉินไหม ไกด์บอก เอ้ย ผมถามว่าไกด์อย่างผมนี่ขึ้นฮอได้ไหม บอกได้ แต่มึงต้องขาหักก่อนอุ๊ยเชี่ย เพื่อนเล่นมึงแล้ว ขาหัก ผมขาหักไม่ได้แล้ว แม่งบอก let me help you help เหี้ยอะไรกูไม่เอา แม่ง เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูสภาพผมฮะ รูปมา นี่ฮะ สภาพผมนะฮะ แล้วก็นี่คือสภาพของเพื่อนผมฮะ ไปต่อครับ รูปต่อไปฮะ มาครับ อ่ะ เพื่อนกูอยู่ในลาลาแลนด์ กูอยู่ในลัดดาแลนด์ เออ อันนี้ไม่ค่อย work <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะ work กว่านี้ โอเค นั่นแหละฮะ หลังจากนั้นผมก็ลงมา หกชั่วโมง ย้าย flight ครับ ขอกลับไทยก่อน ไม่ไหวครับ ร่างกายแม่งไม่สู้แล้ว ก็เลยกลับไทยมา นะฮะ สุดท้ายครับ พอมาถึงไทยผมแม่ง แม่งอยากเดินไปจับมือกับเพื่อนสองคนที่แม่งชวนผมมา ผมแบบ เฮ้ย กูขอบคุณมึงมากเว้ย ถ้าไม่มีมึง กู ก็คง alone ดู Netflix อยู่ที่บ้านอย่างสบายใจเฉิบ จบแล้วครับผม โอ้โหขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้คังโป้ยครับ เย้
เกิน เกินสิบห้าบาทเปล่าวะเกินอยู่นะ
เกินเกินเกิน เกินเกินเกินสิบห้าบาทขอเสียงปรบมือขอบคุณคังโป้ยครับผมคังโป้ยครับ
เออพอถูพอไถ
โอ้โห ก็ อยู่ๆก็ขอผมมาเล่าแชทมา เขาบอกว่าเขาแชทมาตอนที่เขากินเนื้อทอดเสร็จแล้วบอกว่าอยากจะมาเล่าบนเวทีนี้ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะเล่าทำไมนะ ก็ไปเล่าให้เพื่อนก็ได้ แต่ว่าก็ถือว่า สิบห้า บาทเนาะก็พอได้
ดูจบกันแล้วฝากกด subscribe ช่องตรงนี้นะคะ ยอด subscribe ของพี่ๆ จะช่วยให้สปอนเซอร์มองเห็นเรา และอยากสนับสนุนเรามากขึ้นค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เด็ดๆ มุกตลกยกตับ และฮากรามค้างกันทุกอาทิตย์ และฝากแชร์ เพื่อช่วยให้ Stand Up Comedian ของเรา มีกำลังใจในการผลิตชิ้นงานดีๆ ต่อไป ฝากด้วยนะคะ